กีบูแคคนละพันกีบเนี่ไพเป็นความคิดไพ่เลยนี่นี่นาะี่แบียนี่ัโจวางแทนวือชื่นามันใหม่ชิชนกีบังมีองพันกีบพันกีบ้าจไยก็้าจว่พันกีบโอ้ยพันกีบเหมือนบอกพันกีบเฮ้ยตัวเาใส่เาดิเอาีนประจา นี่ซีซอยจะบ่าปลายแดงยืนคุมงานไงอว้าหม่มอญนัไงอาเฮ็ดเจ๊สียืนให้กอลันเจ้ไปซื้อยากินหมอมีมอซื้อยากินหน่งเื้อไข่เป็นาวแล้วเบิ่งากแล้วขมือของม่น้อตเจ้วตายอกตาย <c oughs> เกมแก้มันที่ไมใช่เลยนี่เนาะยังสองคนอยู่ท่านมานเนะซอยงานมูไปก่อนนึงค่อก้อนหยิบเลยไปในิ

มันเอเชียนมันนนี่ฮะนี่จะเบาไปแดตีปบนบไปดด้ไฮะเืนเต้นะมือนีมือมือซีซันมันดีอเาลงเฮ้ยไปไหนเอาเนี่ยสบายสบายนะสบายได้สบายได้ไปไนเนี่ยสบายไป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 ไไปไ วิสาหะกินน่องดีน่องกินดังนี้ขอเีาได้ขอเอาได้ขอเอาได้ไปมาตะเอากันอลยโคตรปุ๊บเข้มอเข้ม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 เข้เข้ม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 เข้ข้มเข้ ปูแคนคนละพันกีบนี่ไพเป็นความคิดไพ่เนี่นี่นนี่นเนาะสี่แ่บนี่ยกวนวืชือนามันใ่ชพันกบมมีอพันกีบพันบน้ำพันกีบบาจะไทยกับ่าะพันกีบโพันกีบเมนบอกพันกีบฮ้โตบาใส่กองพันกีบออ อันนี้ซีซอยมูพันกีปกินมอนี่ก็สองพันเทนมูิพี่ลยยังมอนี่กัพันกีมอนี่แฮคัทีมงานเท่านี้นี่นี่มอเนี่เด็กไข่แท้มอนี่เขาเชื่อแท้มอนี่ฮะเออมอนี่ยกัพันกันเดิมพันกคนละแบบเอยเไปเดยน่ต้งมลีเนอ

มาวยมัเายมาด้ว้าเอเียวแทเเชียว็เชลฮะเเกของแดงเจ้าไรด้วยมาแรกไรมันเมื่อรอบางทีฮะเออไรเมื่อรอมาแรกเอาไปปลูกกันได้ปลูกอะไดิ ใข่ใบักนี่้แต่ละคนจิอไอมีไเอเอโอ้ยสีดาหลบกูดียวางเฮ้ยดีใจเสียวเสียวซอยเสียวซอยพันบาทมได้ดีใจมมามอกกันไห่ก็ได้เยเสียวักเียวแท่นโตไปซึ่งมซึ่งมะไปล้างบันซึ้ง่ไปบอกกันไห่ได้ซึงซึ่มนซึ่งะ ว่าม <laughs> ีย <this> ังพิพผาดบ่กกินพิษซองมนิใหคนนี้คนนี้ดีคนขาเดีนขาเออไจับมันไปจับไปมันจะแลนี้โอ้มันเสียวยาจมานด้ไหมคู่กับใบขั้วได้ม่นี่ยใบขั้วได้นี่เอาสิงหขึ้นมาใบขั้วยม่่ใบ้วเดีได้เลเห็นใบ้วใบ้ว นี่แหละเอากรแลวมันได้เปรียบเลยนี่แหละเอากอรแล้วมายังมาเตะมัวบูเที่ยวยังถายบูเดียวกันไนะเว้ย

เชินนี่ยมีเงินก็เห็นตนาก็ดีใจอลไรโมกุลมีเห็นนามีแห้งเลนะเห็นนาเสียวนะเอาไปอ่ะดีไม่แข่งกันไมได้เอ้ามันผูกขายเปลวทีเป่วทีโอ้ยมึงจืดหนาไหมเสียวเสียวในบ้า่ได้เรื่องเปาวเป็นกอาเลยเนาะเออนี่เสียวใหญ่นี่ได้เมีอะไรแทนทีใช่ไหมซอยเสียวตะเตมัวว่านนี่มาบุร่ายได้นี่

อันนี้ซิดใหม้ได้ไหมซิดไม้ได้ไหมเออผู้รุ่นพี่รุ่นพี่เออรุ่นพี่เออรุ่นพี่ได้ไหมซางก่อนดิเลยรุ่นพี่เฮ้ยลุนพี่บูย่างดีดีเด็ดเด็ดเขย่นดีได้ไหมเฮ้ยอเขย่าดีปะเขย่าดีปะเชียวต้องดบดบดบดมียังอยังมียแต่ว่าบักอันทัวก่อนพี่จะได้ช้อนเติม เอามี่เเอารถเี่ยบยังเออเยงเขาก็มเออเขามันเนี่ยนี่รุนพี่ก็ซอนเฮ้ยเสือเขาก็่ักมาเรีเขได้ซักเป็นบ่เสือเขา็ม่ได้ซักเขาซักเองเป็นบ่โอ้ไลยอยู่เลยนี่อยนี่พอาให้ยัง่บ กูไลยอยู่พียไล่อยู่พีให้แกให้มาไว้ให้แกให้มาต้องไวให้แกเองใคบมาคนเดียวกูเห็นมึงเลยตอนกูเห็นตอนนี้เออไลยเลยมีของใบขั้วหางขวามันไผ่พวกจมฮองเลยเออมีแต่เสียวได้ผูกอันนี้ใบข้วอันี่เด้อก็ดึงเขาไพ่บันซี่อยู่พี่มันซี่มันซี่อยู่พี่แด้วบันซี่เดี๋ยวคอยเป็นไพ่บันซี่เองตัดไพ่เพราะท่านละซอยกัน ยอดล้างได้เด้อสิยอดพักคิวโคตรน้ำมันดีด้อยเจ้ายอดล้างได้ยอดล้างได้เน้นเรื่องนี้มันยอดล้างได้แต่ว่าคอยนี่สิคุ้มมากสิคลิปนี้พักมูผักทั้งมูมาถึงไทยเด้อเออเออมันชีไทยก็ได้ไหบมันชีไทยก็ได้หรือว่ามึงอยู่ใต้ยังหมูมาเสียวอยากอยากอยากหมูต้องเนี้มทำใจอารมยิ้มได้ถ่ายอูบยิ้มได้เลยว่าไทยสั่งหมูมาส่งไม่ได้ cốp nà cốp ta nè <laughs> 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 บอสต้องถามคนดีเผินเอาก่อนหน่อเป็นอะไรเนอะไรเ็นอะไรนี่อนอนุนนอกอิเออเป็นอะไรอย่าใหพอเทาหางไรเด้อไลพอเทาพอนแต่อเทาไม่ตลาดอเไม่าเขาไม่มดไหนได้เขตเขาเขาไม่เจาอวลี่ไยเจะไม่เขตเขาเออมทาหอดไม่ลเขาเพี้ยนเจยแล้วนะฮะ จับพวกชีจองผู้ย่างกระร้กระหรอกผู้ารรทงเคยเคยปลายแดงนี่หายได้จังมันหายแล้วมันปิดปกปิดเอ้ยเป็นตาสีดำมันปกปิดเอ้ยใครหูดไปเนี่ย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video มยิบเสียก่อนาทใจั่วได้หรอขึ้นได้ห้าิปโอ้เถียงจัดเลยว่าเข้าอีอออจบบอกจองนึงนี่เถียงแงยังกูนี่เถียงช่วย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 อยงได้ไหมฮะ ยังงงอะไรเหตไปจอบนึงเแบบเอาแบบเทียงเลยนะแบบโอ้นะแบบทายง่ามเลยหุกได้ง่ามเลยนะขาทายฮะบมครบทีมอยู่ที่นี่ว้ยอันนี้อันชิดพี่อันนี้ชิดน้องจะไปชิดน้องล่าสุด้น้หล เขาขอคนเป็นคนพิถ่ายเองอ

อะไรนะขอเก็บภาพจะมาเช้ากอนพี่ข้ามาอีกแล้วอ๋แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขวถ่ายรูปขอเดียเดยวไปยคือจิ๊ดรับขอมาถ่ายอีกโดนเติมด้ไปไปไปออกก่อน่าแล้วกนเวจะเขามาถ่ายไหมมัน พิธีสำคัญอยู่นี่ได้เดี๋ยวสิเฮ้ยเป็นมุกของให้แล้วเนี่ย ทั้งทางเอาเป็นพ่อแม่จาซาวก่อนก็ไเลยมันพื้นที่มันจำกัดเอาเขาเขาเป็นชุดางกัน không so thể mà, là sự công an làm một hàm. You do now, gần đây. You know. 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 You นมกล่องเด้อหนึ่อ้ำราหนึ่งเด้อหนึ่อซาเนมกล่องเด้หนึ่งสองซ้ำนมกล่องเด้อหนึ่งสองซ้ำโอเคใช้มือจะเบาจะเ้าเอิ่เข้ามา เำอะไรดิลองทำนั่นดินิ่มๆเขาเขาไปยังยกี่ยวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคได้แล้วโอเคควงแขนกันเด้อเจ้าบอลเช้าชาวหนึ่งสองสามอีกปาณหนึ่งเด้อหนึ่งสองสามควงแขนกันตีโอ๊ยโอเคเมียหอมจ<ไ>นแก้มแดงเลยมอนี่โอ้เม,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 มียหอมครูบ่อลชาวใหม่เนาะไปไปแล้วแล้วมาเลย ไปปอนนี่ปอนนไปปอนมันเอาเวทเพชรด้อเด้อนี่เด้อไนแถวแกง่ามันได้ดีปอดเนี่ยเอาธรรมดาเนาะมันบนวิ่พิธีไ่ต้องเงี้ยเอาน้ำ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 เอ้ บอกินเขาเลยนะกินเพชรกินเพชรเด้เอาหวานให้เขาเนี่ยเอ่อความหักกับมีหวานมีเพชรต่างเงีงกับของกินนี่แหละจื้อไว้ได้เพื่อนถ้าเวลาพ่อ ความยุ่งยากก็คือมาปีกนั่นแหละครับพ่ะ